ขอให้ทุกคนตั้งมั่นอยู่ในความตั้งใจดี ความดีแล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ ฝากน้องๆทุกคนไว้ด้วย เพราะว่าเราเป็นครูเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างความเป็นครูของเราไม่เคยหมดไป เห็นไหมคะว่าเนี่ยเด็กที่มาวันนี้คือลูกศิษย์เมืองด้งรุ่นหนึ่ง เขาก็มาหาครูด้วยความดีใจอยากจะมาหาครูนะและทุกคนก็คงขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะคะเอ่ออย่างป้านี่คือไม่ไม่ไม่กล้าบังอาจอวยพรให้แต่แต่ให้น้องๆทุกคนมีความสุขแต่ป้ามีความสุขความเจริญทุกอย่างอยู่แล้ว ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ทุกคนมีกำลังและความมุ่งมั่นในการที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการให้ถึงวันนี้เหมือนครูสุนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ